ก็จะมาตอบคำถามนะครับว่าที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่าแอป KachingKaching ถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้ไปหาข้อมูลกับสินเชื่อตัวนี้แล้วนะครับ Cash Loan Master นะครับ ลักษณะหน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยจะสามารถโหลดได้แค่ใน Google Play หรือคนที่ใช้มือถือ Android เท่านั้นนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าตาเว็บไซต์คร่าวๆนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Google Play นะครับสำหรับใครที่จะดาวน์โหลด ก็คือ รายละเอียดของแอปตัวนี้นะครับผมสามารถ กู้เงินได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับผม แค่ 3 ขั้นตอนเนี่ยเพื่อนๆก็ได้เงินแล้วนะครับ ปลอดภัยฉับไวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการโปรโมทเป็นการยืนยันเอกสารนะครับ แล้วก็ลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องอนุญาตให้เข้าถึงรายชื่อหรือโทรศัพท์มือถือของเพื่อนๆด้วยที่เป็น Android นะครับ ในส่วนตรงนี้ก็จะเหมือนพวกแอปฉับไวหรือแอปต่างๆในโทรศัพท์มือถือนะครับผมที่สามารถโหลดแล้วติดตั้งลงในเครื่องนะครับ ก็จะได้วงเงินประมาณ 1,000 2,000 3,000 นะครับ โดยประมาณนะครับ ก็ตรงนี้นะครับ จากการที่ผมไปดูข้อมูลมาให้นะครับ แอปพลิเคชันตัวนี้นะ ก็เดี๋ยว Copy ชื่อเลยนะครับ Copy ชื่อตัวนี้นะ มาเช็คกันสดๆที่เช็คเงินกู้ ของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เช็คแอปเงินกู้นะเดี๋ยวเรามาดูกัน ในส่วนตรงนี้นะครับ ผลการค้นหาเนี่ยก็คือแอปเงินกู้ตัวนี้นะครับ เป็นแอป จีนสีเทาแล้วกันเนาะว่าง่ายๆ ก็ ดอกเบี้ยแพงนะครับ แล้วก็มีการเข้าถึงรายชื่อในมือถือสำหรับถ้าใครที่ลงทะเบียนนะครับ ถามว่าปลอดภัยไหมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอันตรายนะครับ สามารถขอกู้ได้ แต่ค่อนข้างที่จะดอกแพงนิดนึงสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่อยากจะขอกู้กับสินเชื่อ พวกเนี้ย ก็สามารถทำได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพร้อมที่จะคืน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่คืนหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีการโทรจิกโทรก่อกวน เบอร์โทรศัพท์มือถือที่เพื่อนๆมีนะครับ มันก็จะข้อมูลเหล่านี้ก็จะไปตกอยู่ในมือของกลุ่มคนที่ให้บริการสินเชื่อตัวนี้นะครับ เป็นแอปพลิเคชัน ก็ตรงนี้ ผมให้คำตอบไม่ได้นะครับ ว่าดีหรือไม่ดีเพื่อนๆต้องพิจารณากันเอาเองนะครับ ว่าการเงินเนาะ เรื่องปากท้องเนี่ยมันสำคัญส่วนบุคคลก็ลองพิจารณากันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับที่ผมไปหาข้อมูลมาให้ ไม่ได้อยู่ใน ข้อกฎหมายของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับผมแต่สามารถกู้ได้ไหมกู้ได้นะครับ แต่จะได้เงินหรือเปล่าอันนี้แล้วแต่บุคคลเลยนะครับผมก็ถ้าเป็นประโยชน์ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย อย่าลืมพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ